ที่ผ่านมาทางบริษัทนำเข้าน้ำเชื้อมากกว่า 50,000 โดส ส่วนการนำเข้าวัวตัวเป็นเรามีการนำเข้ามากกว่า 1,000 ตัว สวัสดีค่ะ ชื่อปอนค่ะ นางสาวปวีณา ศรีหาเนตรนะคะ ประจำตำแหน่งผู้จัดการบริษัท SG Cattle Service ค่ะ บริษัท SG Cattle Service ทำเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ก็จะมีทั้งน้ำเชื้อแช่แข็งค่ะ ทั้งแบบรวมเพศและแยกเพศ มีวัวตัวเป็นค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น MBO ค่ะ MBO ก็จะมีทั้งแบบรวมเพศแล้วก็แยกเพศ ทางบริษัทของเราก็จะมีการนำเข้าน้ำเชื้อมากกว่า 50,000 โดส ซึ่งน้ำเชื้อที่เรานำเข้านะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อเมริกันบราห์มัน บีฟมาสเตอร์ ชาโลเล่ หรือว่าแบงกัส เฮียฟอร์ด ส่วนการนำเข้าวัวตัวเป็นนะคะ เรามีการนำเข้ามากกว่า 1,000 ตัว หลักๆเลยก็จะมีสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ แล้วก็อเมริกันบราห์มัน และนอกจากนี้นะคะ ทางบริษัทของเรายังมีการนำเข้าวัวตัวเป็นนะคะ ให้กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศกัมพูชา หรือว่าประเทศลาว และล่าสุดทางบริษัทมี plan ที่จะนำเข้าน้ำเชื้อแยกเพศและรวมเพศนะคะ มากกว่า 6,000 โดสค่ะ และวัวตัวเป็นที่จะนำเข้ามากกว่า 50 ตัว ทางบริษัท SG Cattle Service นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนบริษัทด้วยดีเสมอมานะคะ และหวังว่าทีมงาน SG ของเราทุกคนจะได้ดูแลและให้บริการลูกค้าต่อไปค่ะ
Baila, baila toda la night. Y no tiene dueño, ella no tiene dueño.